ชมทุ่งดอกทานตะวันสายพันธุ์ต่างประเทศ สวนลุงเวศน์นะคะอำเภอนายงจังหวัดตรัง เปิดทุ่งดอกทานตะวันสายพันธุ์ต่างประเทศ ที่บานพร้อมกันนับหมื่นต้น โดยมีไม้ดอกเมืองหนาว สีสันสดใส บานรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ที่สวนลุงเวศน์เลขที่2/2 หมู่ที่ 8 ตำบลนาหมื่นศรี อำเภอนายง จังหวัดตรังนะคะ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสวนดอกไม้ ไม้ดอกสวยงามแห่งแรกและแห่งเดียวในจังหวัดตรังนะคะ โดยมีพันธุ์ไม้ดอกต่างประเทศ สีสันแปลกตาให้เข้าชมกว่า 20 ชนิด หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปตามฤดูกาล นายประเวศน์ ภู่สุวรรณ อายุ 65 ปี หรือลุงเวศน์นะคะ ตั้งใจปลูกไว้เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดตรัง ตั้งแต่ปี 2564 และในช่วงนี้นะคะ ลุงเวศน์ได้ปลูกดอกทานตะวันพันธุ์ Vincent Choice เป็นดอกทานตะวันสายพันธุ์จากต่างประเทศ ใช้เวลาปลูก 55 วันนะคะ ดอกทานตะวันจึงจะเริ่มบานพร้อมกันนับหมื่นต้น โดยจุดเด่นของทานตะวันสายพันธุ์นี้นะคะ คือในหนึ่งต้นจะออกดอกตามข้อตาเกือบทุกข้อ หรือประมาณ 7-10 ดอกต่อต้น ดอกบนสุดนะคะจะเป็นดอกใหญ่ที่สุด รองลงมาก็จะเป็นดอกขนาดกลางและขนาดเล็ก กลีบดอกสีเหลืองทองซ้อนกันหลายๆชั้น ตรงกลางดอกนะคะจะมีสีน้ำตาลเข้ม ก้านดอกตั้งตรง ลำต้นสูงใหญ่ ทนทานต่อโรคและแมลง บานนานเกือบ1 เดือนนะคะ จึงจะค่อยๆร่วงโรย จึงเป็นโซนที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเลยนะคะ โดยเฉพาะชาวมาเลเซียที่เดินทางมาเที่ยวชมกันเป็นประจำทุกปีเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีทุ่งดอกบลูซันเวียหรือดอกสร้อยไก่ ดอกผักเสี้ยนฝรั่ง ดอกหอนไก่อินเดีย ดอกดราก้อนแบล็ก รวม 4 แปลงนะคะ แปลงละไม่ต่ำกว่า 10,000 ต้น ถึง 30,000 ต้น ที่บานพร้อมกันบนเนื้อที่ 10 ไร่นะคะ และมีดอกไม้เมืองหนาวที่ปลูกได้เป็นแห่งแรกในจังหวัดตรัง อีกหลายๆชนิดนะคะทำให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้ตลอดทั้งปี โดยจะมีนักท่องเที่ยวบัณฑิตรับปริญญาคู่บ่าวสาวและนักเรียนนักศึกษานะคะ เดินทางเข้าชมเป็นจำนวนมาก โดยคิดอัตราค่าบริการเด็กคนละ 20 บาทนะคะ ผู้ใหญ่ 50 บาท ถือว่าเป็นราคาที่ถูก พร้อมมีต้นกล้าไม้ดอกไม้ประดับจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวในราคากระถางละ 20-100 บาทนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถซื้อกลับไปปลูกได้ พร้อมรับทำน้ำตกจำลองทุกขนาดทั่วไทยในราคามิตรภาพนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะสร้างจุดเช็คอินหรือสร้างน้ำตกไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่ หรือทำสวนดอกไม้นะคะ สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนลุงเวศน์หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 083-399-0785 นะคะ
เราปลูกดอกไม้ตลอดทั้งปีนะฮะไม้ก็จะสลับหมุนเวียนเปลี่ยน ทุกๆเดือนนะครับเพราะเรามีแปลงหลายแปลงที่ทำการปลูกสลับไปมาครับเพราะไม้มันมีอายุของมันนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ได้มาชมทั้งปีเลยครับทั้งตลอดทั้งปีเลยครับ
ถ้ามาในช่วงนี้ค่ะ จะได้
ช่วงนี้ลูกค้ามาก็จะได้ชมหงอนไก่อินเดียนะครับมีตัวดราก้อนเบสสีแดงสดนะครับแล้วก็มีทานตะวันแปลงใหญ่กับแปลงเล็ก2แปลงเลยจำนวนเป็นหมื่นต้นนะฮะ แล้วก็เรามีบลูซันเวียที่กำลังเริ่มบานในอาทิตย์หน้า รวมทั้งสร้อยไก่ที่บานไปแล้วตอนนี้นะฮะ ก็มีไม้รวมทั้งผักเสี้ยนอีกแปลงหนึ่งนะฮะ ตอนนี้มีไม้อยู่ประมาณ4แปลงหลักให้ลูกค้าได้ชมครับ
บนเนื้อที่กี่ไร่คะ
ตอนนี้ทั้งหมดที่เป็นสวนดอกไม้เนี่ยประมาณสัก10ไร่ได้ประมาณนั้น
ไฮไลท์เด่นสุดตอนนี้คืออะไร
ก็คือทานตะวันตัวนี้ทานตะวันที่กำลังจะบานที่บานอยู่ตอนนี้คือตัวนี้เลยฮะ
ข้อดีของทานตะวันนี้คืออะไรคะ
ก็ เขาเป็นดอกไม้ที่ค่อนข้างจะ โดดเด่นในเรื่องของสีสันนะครับและเรื่องของความสูงในเรื่องของ กลีบที่สวยงามนะครับถ่ายรูปแล้วจะค่อนข้างขึ้นกล้องค่อนข้างจะสู้กล้องด้วยนะฮะ คือลูกค้าเนี่ยส่วนมากจะชอบแต่โดยเฉพาะชาวต่างประเทศมาเลเซียนี่ชอบมากเรื่องของ sunflower นี่ชอบมาก นักท่องเที่ยวชาว ต่างจังหวัดหมายถึงว่าต่างจังหวัดนะฮะรอบๆพัทลุงสงขลาหาดใหญ่สตูลรวมทั้งกระบี่ก็แวะมาเที่ยวชมตลอดฮะ
ผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ก็ถือว่าโอเคนะในเรื่องของผู้คนที่เข้ามาชมนะครับก็เป็นสีสันเป็นเรื่องของ ความสนุกที่ได้มาถ่ายรูปกับดอกไม้ชวน คุณพ่อคุณแม่มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอะไรรวมทั้งน้องๆที่รับปริญญาก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ครับ
นักสน
สำหรับคุณลูกค้าหรือท่านที่ต้องการจะสร้างจุดเช็คอินสร้างน้ำตก สามารถติดต่อที่เพจของสวนลุงเวศหรือที่เบอร์โทร 0833990785 85 นะฮะ 0833990785 เป็นเบอร์ตรงของเวทโดยตรงเลยนะฮะสามารถติดต่อเข้ามาเพื่อสร้างจุดเช็คอินได้เรารับจ้างไปทำนะฮะเราไปสร้างสวนไม้ดอกให้ท่านอย่างที่ท่านต้องการไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ฮะ